ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6797 หลังจากเห็นในอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยเนื้อหาที่ไม่เอื้ออำนวย ตะวันนาค่อยตระหนักว่าเธอต้องกอบกู้ชื่อเสียงกลับมา ตัดใจจากผู้หญิงคนนั้นโดยเร็วที่สุด ผู้หญิงคนนั้นถ้าเธอแพ้ ตนเองก็แพ้ ตนเองต้องไม่ถูกลากเข้าไปในหล่มจากความล้มเหลวของเธอ ต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองให้เร็วที่สุด เธอจึงวางแผนจะใช้ประโยชน์จากงานเลี้ยงวันนี้ ประชาสัมพันธ์ว่าเธอไม่เคยคิดละทิ้งความพยายามในการสนับสนุนชุมชน LGBT ก่อนเลือกตั้งตนเองสนับสนุน แม้การเลือกตั้งครั้งนี้ล้มเหลวเธอก็ยังคงสนับสนุนเหมือนเดิม โดยวิธีนี้จึงสามารถส่งข้อความที่จริงจังไปยังโลกภายนอก ฉันสนับสนุนผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เพราะสนับสนุนจุดยืนของเธอ หรือเพราะฉันกลัวความลับถูกเปิดเผย แต่เพราะว่าฉันมีความรักอย่างจริงใจต่อ LGBT ดังนั้น เธอต้องคว้าโอกาสวันนี้ ใช้งานเลี้ยงนี้สร้างสถานการณ์รักษาเสถียรภาพ หลังคอนเสิร์ตเริ่มอย่างเป็นทางการค่ำวันนี้ เธอจะกลับมายืนยันการสนับสนุน LGBT ต่อหน้าแฟนๆนับหมื่นเพื่อรักษาสถานการณ์ เวลานี้ มิสุอิโยชิทากะพร้อมพวกเย่เฉินถึงหน้าตะวันนา ภรรยาและลูกสาวของเขา รวมทั้งตะวันนาและแฟนหนุ่มนั่งอยู่ เหลือเพียงสองที่นั่งที่โต๊ะหลัก เมื่อเห็นเขาเชิญคนมาเพิ่มอีก4คน มิสุอิโยชิทากะมาถึงโต๊ะก่อน เขาพูดกับลูกสาวว่า โคโคมิ คุณกับแม่ไปนั่งโต๊ะถัดไปก่อน พ่อจะตามไปภายหลัง มิสุอิโยชิทากะคิดให้คนทั้งสี่นั่งร่วมกับตะวันนา ครอบครัวเขา3คนนั่งกับเคนลี่ โดยวิธีนี้ เมื่อเฟยเคอร์ซินมาถึงเธอต้องไปนั่งร่วมโต๊ะกับตนเองตามธรรมชาติ ตนเองจะถือโอกาสนี้พูดคุยเรื่องธุรกิจกับเฟยเคอร์ซิน ส่วนตะวันนาเขาไม่คิดสนใจแม้แต่น้อย แค่อยากให้ลูกสาวยินดี ตะวันนาจะอยู่ที่โตเกียวต่ออีก3วัน เธอและแฟนหนุ่มอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์มิตซูอิ ในความเห็นของเขา ลูกสาวเขามีเวลาเหลือเฟือจะทำความรู้จักพัฒนามิตรภาพกับตะวันนา งานเลี้ยงเล็กๆเช่นนี้ไม่มีค่าอะไร มิตซูอิโคโคมิเข้าใจเจตนาของพ่อเธอดี แม้เธอจะไล่ตามดารา แต่ไม่ใช่คนสำรวยเอาแต่ใจ รู้ดีว่างานของพ่อสำคัญกว่า เธอยืนขึ้นพูดกับตะวันนาและเทเวอร์ว่า ขออภัย ฉันจะไปนั่งที่โต๊ะถัดไป พวกเรากลับบ้านค่อยคุยกัน ตะวันนาไม่ชอบงานเลี้ยงวันนี้ ทั้งยังได้ยินข่าวร้าย อารมณ์ของเธอดำดิ่งลง ทั้งยังคิดไม่ถึงทุกคนจะเมินเฉยคำพูดของเธอ ทำให้ตอนนี้อารมณ์เธอย่ำแย่อย่างมาก เวลานี้เธอไม่อยากคุยกับใคร แต่ยังต้องเอาใจโคโคมิ ตระกูลมิตซูอิคือผู้ถือหุ้น Universal Music ทั้งโคโคมิก็ปฏิบัติต่อตนเองดีมากเช่นกัน ดังนั้นเธอบังคับตัวเองแสดงรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ พูดว่าโคโคมิ โปรดรอสักครู่ ฉันจะไปหาคุณทันทีเมื่อทำงานเสร็จ มิตซูอิโคโคมิพยักหน้ายิ้ม จากนั้นลุกขึ้นยืนพร้อมแม่เดินไปนั่งโต๊ะถัดไป มิตซูอิโยชิทากะมองตะวันนา พูดว่าคุณสวีท ขอแนะนำให้คุณรู้จัก ท่านนี้คือคุณเย่และคุณนายเย่ พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทของคุณหนูเฟย ประธานเฟยกรุ๊ป อีกสักครู่คุณหนูเฟยจะเดินทางมาที่นี่ คุณหนูเฟย ตะวันนารู้สึกไม่พอใจ เธอรู้จักเฟยเคอร์ซิน รู้ว่ายามอยู่ต่อหน้าเฟยเคอร์ซิน ทรัพย์สินของเธอเป็นเพียงขนเส้นหนึ่งของวัวเก้าตัว แต่งานเลี้ยงวันนี้เธอเป็นตัวเอกกลับถูกเมินเฉย เมื่อเห็นมิตซูอิโยชิทาก็ได้ยินว่าเฟยเคอร์ซินกำลังจะมา เขาแสดงความตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ตะวันนารู้สึกไม่ยินดีมากยิ่งขึ้น เธอไม่คิดขัดแย้งกับมิตซูอิโยชิทากะ เขาเป็นหนึ่งในเจ้านายของเธอ เป็นแม้แต่เจ้านายของเจ้านายของเธอ แต่เฟยเคอร์ซินไม่ใช่เจ้านายของตนเอง เธอไม่ใช่ผู้ถือหุ้นของ Universal Music ไม่ได้มาจากวงการบันเทิงด้วยซ้ำ ทำไมถึงมาขโมยจุดเด่นของเธอ แม้ภายในใจตะวันนาไม่พอใจมาก แต่ไม่แสดงออกบนใบหน้า แฟนหนุ่มเธอเริ่มลอบอัดเสียงเธอไว้ ดังนั้นเธอต้องแสดงทั้งหมดให้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เธอยิ้มพลางยื่นมือออกไปให้เย่เฉินและเซียวชูรัน พูดอย่างสุภาพว่า คุณเย่ คุณนายเย่ สวัสดี เซียวชูรันคิดไม่ถึงตะวันนาเป็นฝ่ายเริ่มยื่นมือให้เธอจับ รู้สึกตื่นเต้นมากจนลืมยื่นมือออกไป เย่เฉินยื่นมือจับแขนเตือนเธอ เริ่มกล่าวแนะนำภรรยา คุณสวีท นี่คือภรรยาของฉัน เซียวชูรัน หลังจากเย่เฉินแนะนำเช่นนี้ ในที่สุดเซียวชูรันรู้สึกตัวรีบเอื้อมมือไปจับมือตะวันนา พูดอย่างตื่นเต้น สวัสดีคุณสวีท ฉันชื่นชมคุณมาก หลังจากพูดเช่นนั้น เธอนึกถึงตงรั่วหลินที่อยู่ด้านข้าง รีบพูดว่า นี่คือเพื่อนสนิทของฉัน ตงรั่วหลิน เธอชื่นชมคุณมากเช่นกัน ตะวันนายิ้มอย่างยินดี ยื่นมือให้ตงรั่วหลิน พูดด้วยรอยยิ้ม สวัสดีคุณหนูตง ตงรั่วหลินรู้สึกยินดี พูดอย่างรวดเร็ว คุณสวีท ฉันชื่นชมคุณมานาน ตะวันนาตอบว่า ขอบคุณมากที่สนับสนุน ฉันคงไม่มายืนถึงจุดนี้เพราะคุณและทุกคนคอยสนับสนุน ฉันหวังว่าคุณจะสนับสนุนคนกลุ่มน้อยอย่าง LGBT เช่นฉัน ให้เคารพสิทธิและผลประโยชน์ที่ชอบด้วยกฎหมายของพวกเขา ให้พวกเขามีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น บทที่ 6798 พูดจบ เธอมองเซียวชูรัน ถามอย่างจริงจัง คุณหนูเซียว คุณยินดีเป็นเหมือนฉันไหม ทุ่มเทสนับสนุน LGBT ด้วยกันหรือไม่ ฉัน เซียวชูรันรู้สึกเขินอาย เธอไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ไม่ว่าสนับสนุนหรือต่อต้าน แต่คิดไม่ถึงตะวันนากลับถามเธอโดยตรง ทำให้เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร หากบอกไม่สนับสนุนจะขัดกับค่านิยมของตะวันนาอย่างเห็นได้ชัด มีสุภาษิตจีนกล่าวว่า ไม่อาจตบหน้าคนยิ้ม แน่นอนเธอไม่อาจต่อต้านต่อหน้า หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอพูดอย่างไม่เต็มใจ ฉันจะพยายามให้ดีที่สุด หลังจากพูดเช่นนี้ เซียวชูรันรู้สึกอึดอัดใจ ถ้อยคำหลอกลวงเช่นนี้คนอื่นพูดได้คล่องปากเป็นกิจวัตร แต่สำหรับเธอ คำพูดเหมือนติดอยู่ในลำคอ เมื่อเห็นท่าทีของเซียวชูรัน ตะวันนายินดีมาก พูดทันทีว่า ในนามของกลุ่ม LGBT หลายร้อยล้านคนทั่วโลก ขอบคุณการสนับสนุนของคุณ จากนั้นเธอมองไปที่ตงรั่วหลิน ถามอย่างคาดหวัง คุณหนูตง คุณละ ตงรั่วหลินไม่มีภาระทางใจเหมือนเซียวชูรัน เธอโพล่งออกมาโดยไม่คิด แน่นอน พวกเรามาร่วมงานกัน ดวงตาของตะวันนาเป็นประกาย พูดอย่างตื่นเต้น เยี่ยมมาก คุณหนูตงมีทัศนคติมั่นคง คุณเป็นสมาชิก LGBT หรือไม่ ไม่ ตงรั่วหลินยกมือทั้งคู่ ส่ายศีรษะ โพล่งออกมา ฉันย่อมไม่ใช่ ฉันเป็นคนปกติเช่นคุณ ชอบผู้ชายเหมือนกัน ตะวันนาตกตะลึงพักใหญ่ มองดูเทเวอร์แฟนหนุ่มของเธอ จากนั้นมองที่ตงรั่วหลิน พูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูตง ฉันขอแก้ไขข้อผิดพลาด จริงๆแล้วไม่ว่ารสนิยมทางเพศใดก็เป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราควรปฏิบัติต่อพวกเขาแต่ละคนด้วยสายตาที่เท่าเทียม ใช่ใช่ใช่ นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึง แต่การแสดงออกของฉันอาจไม่ถูกต้องนัก หลังจากพูดจบ ตงรั่วหลินอดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำในใจ คุณเก่งมากในการหาช่องโหว่ในคำพูดคนอื่น โชคดีที่พี่สาวตรงของคุณคนนี้ไม่อยู่ในอเมริกา ไม่ถูกสื่อทำข่าว ไม่ทราบต้องสวมหมวกกี่ใบบนศีรษะ หากถูกคุณสาดน้ำสกปรกใส่ ต่อให้กระโดดลงไปในแม่น้ำอเมซอนยังไม่อาจล้างให้สะอาดได้ ตะวันนาพอใจกับการแสดงของเธอมาก เมื่อคิดว่าแฟนของเธอถ่ายวิดีโอไว้ เมื่อวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่จะต้องพิสูจน์ว่าเธอสนับสนุน LGBT อย่างไม่เห็นแก่ตัวจากส่วนลึกของหัวใจ ตะวันนาผู้พิชิตสองเมืองติดต่อกันตั้งเป้าไปที่เย่เฉินอีกครั้ง เธอรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะไล่ตามชัยชนะ ถามเย่เฉินว่า คุณเย่ ไม่ทราบทัศนคติของคุณต่อ LGBT คืออะไร สนับสนุนหรือต่อต้าน ฉัน เย่เฉินอดขมวดคิ้วไม่ได้ เขารู้สึกการกระทำของตะวันนาแปลกประหลาด ปกติเมื่อได้รับการแนะนำให้คนรู้จักกัน ไม่ควรถามทัศนคติฝ่ายตรงข้าม ถือเป็นเรื่องน่ารังเกียจและไร้มารยาท ตะวันนาทำงานวงการบันเทิงนานหลายปีเป็นไปไม่ได้จะไม่เข้าใจความจริงข้อนี้ ตอนนี้เธอถามทีละคน คิดว่าเธอต้องมีจุดประสงค์ใด เวลานี้ เย่เฉินสังเกตเห็นทางหางตา แม่แฟนของตะวันนาดูเหมือนเล่นโทรศัพท์มือถือ แต่กล้องหันเข้าหาเขาและตะวันนาตลอดเวลา คิดว่าเข้าใจเจตนาของตะวันนาที่ทำเช่นนี้ เขาพูดอย่างใจเย็นว่า LGBT เป็นเหมือนผู้อพยพในอเมริกา เป็นปัญหาที่ซับซ้อนมาก จะแสดงจุดยืนสนับสนุนหรือการต่อต้านได้อย่างไร เมื่อตะวันนาเห็นเย่เฉินไม่แสดงอาการสนับสนุน ทันใดนั้นภายในใจเธอรู้สึกยินดี หากตนเองพูดเรื่องหนึ่งตลอดเวลา ทุกคนเห็นด้วยตลอดย่อมไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเมื่ออัปโหลดวิดีโอดังกล่าว ไม่อาจเน้นย้ำความจริงจังของตนเอง หากพบหนามแหลมเช่นคนอย่างเย่เฉิน สามารถพิสูจน์ด้วยความกระตือรือร้นเพื่อขจัดหนามแหลมนี้ทิ้งไป ตะวันนาถามอย่างชอบธรรมว่า เหตุใดไม่อาจแสดงออก สนับสนุนคือสนับสนุน ต่อต้านคือต่อต้าน แค่บอกความคิดแท้จริงของคุณออกมาจะยากตรงไหน เย่เฉินยิ้มพลางถามเธอว่า ฉันขอถามคุณ ผู้อพยพในสหรัฐอเมริกาไม่เพียงมาจากหลายร้อยประเทศ แต่ยังมีผู้อพยพที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย อย่าเพิ่งพูดถึงผู้อพยพถูกกฎหมาย ในบรรดาผู้อพยพผิดกฎหมายมีผู้ที่ทำงานขยันขันแข็งช่วยเหลืออเมริกา แต่บางคนก่ออาชญากรรมทุกประเภทต่อชาวอเมริกัน ทั้งเผา ฆ่า ปล้นสะดม มีผู้อพยพผิดกฎหมายหลายสิบล้านคน มีภูมิหลังแตกต่างกันหลายร้อยประเภท คุณจะแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างไร ฉันขอถามคุณ คุณสนับสนุนผู้อพยพผิดกฎหมายในอเมริกาหรือไม่